สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับวันนี้ อยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็แก้วมังกรนะครับ สุกแล้วนะครับ แต่เป็นแก้วมังกรสีแดงนี่ครับอยู่ด้านหลังเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่า แก้วมังกรสีแดงนั้นจะ เป็นแบบไหน เก็บกินแล้วจะหวานหรือเปล่าเนี่ยครับ นี่ครับก็เป็นแก้วมังกรสีแดงนะครับ นี่ครับ สุกได้ที่แล้วนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกแก้วมังกรนะครับปลูกก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรก็ปุ๋ยขี้หนูเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ มีอยู่สักเจ็ดลูกนะครับนี่ครับเขาก็จะเริ่มทยอยออกเป็นชุดๆๆของเขานะครับหน้าฝนก็ จะออกเยอะหน่อยนะครับนี่ครับ แก้วมังกรนะครับ นี่ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามา เก็บกันเลยดีกว่านะครับแก้วมังกรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพื้นที่ปลูกแก้วมังกรแล้วก็จะมีส่วนพื้นที่หน้าบ้านอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ ปลูกแก้วมังกรก็ได้เก็บได้ที่นะครับเราจัดเลยครับวันนี้ครับ
ผมสูงไปเลยยังตกลมเนาะ ดินยังไม่แน่นเลย
ดินมันเป็นดินในนาน
ฮะ
ดินมันเป็นดิน นั่นนะมัน เวลาฝนตกมามันก็แฉะ
สวนมันเละตุเปะเลย
นี่ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ แก้วมังกรสวยๆเลยนะครับนี่ครับสดๆใหม่ๆจากต้นเลยนะครับนี่ครับ นะครับ หลังจากที่เราเก็บแก้วมังกรมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ สดๆจากสวนเลยนะครับ ก็ ต่อไปจะชิมให้ดูนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ เป็นแก้วมังกรสดๆเลยนะครับครับ นี่ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ โอ้นี่ครับ จะเป็นแก้วมังกรแดงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นแก้วมังกรแดงนะครับ นี่ครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ในพื้นที่ ในบ้านเรานี่นะครับ อ่ะมา เรามาชิมกันเลยดีกว่านี่ครับ กินง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ อืม มีความหวานอยู่นะครับ อือหือ หวานครับ นี่ครับ มีความ กรอบตรงเม็ดนะครับ เม็ดมันจะกรอบกรอบกรึบกรึบกรึบกรับนะครับนี่ครับ แก้วมังกร แดงนะครับเนี่ยครับ สีแดงเลยนะครับ สีสวยเลยนะครับ เป็นแก้วมังกรออร์แกนิกนะครับ ปลูกไว้ที่สวนในบ้านนี่ครับ อร่อยครับ ลูกเดียวก็อิ่มได้นะครับ เมนูนี้นะครับ เป็น เมนูที่ว่า เหมาะกับคนที่รักสุขภาพนะครับ ลดน้ำหนักได้ดีเลยนะครับนี่ครับ อิ่มท้องแต่ว่า ไม่มีไขมันนะครับ อืม อืม นะครับ ก็ นี่ก็เราจะ เอาไปเก็บไว้นะครับ ในตู้เย็นแช่เย็นๆแล้วก็ กินมันก็จะ มีความสดชื่นกว่านี้นะครับนี่นะครับ เป็นการดับร้อนได้อย่างดีเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลไม้นะครับที่ ปลูกไว้นะครับเนี่ยครับ ก็ทำเป็น ลักษณะที่เขาขึ้นได้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นอ่า ใบยะนางแล้วก็มีตำลึงครับตำลึงตำลึงนี่เราไปไปแกงจืดก็ได้นะครับเนี่ยครับ ก็ปลูกไว้ในพื้นที่ ในบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เป็น แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรคือแก้วมังกรแดงนะครับ อีกหนึ่งผลไม้ของไทยเราเนี่ยนะครับ กินแล้วหวานสดชื่นนะครับ ก็ เอามาฝากนะครับว่าเป็นการปลูกแบบง่ายๆนะครับ ก็ปลูกไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้อะไรเยอะนะครับ ก็ ปลูกในท่อซีเมนต์แล้วก็ มีเสาสักต้นแล้วก็มีไม้นะครับ มีไม้ เนี่ยครับ แก้วมังกรแดง ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ตอนนี้หน้าฝนออกเยอะนะครับ ก็ ตัวหนึ่งก็ ไม่กี่บาทนะครับ นะครับ เพราะว่า หลายๆฟะหลายๆไร่นะครับ ก็เอามาขายกันเยอะแยะเลยนะครับ ขึ้นรถขายนะครับ โลละ กี่บาทก็แล้วแต่เขานะครับ แต่สำหรับเราปลูกไว้กินเองนะครับออร์แกนิกนะครับ แบบไม่มี สารพิษนะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นแก้วมังกรนะครับ ก็มานำเสนอให้ดูว่า ปลูกไว้ในบ้านก็ได้กินนะครับวันนี้ก็เจ็ดลูกแล้วก็เขาก็จะทยอยออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ออกมาใหม่เรื่อยๆ แล้วก็ จะ ทยอยเก็บไปกินนะครับสำหรับชุดนี้ ก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็คลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ ก็ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็เข้าไปดูกันสนุกสนานเล่นนะครับสำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือกดหัวใจให้ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับ สวัสดีครับ